สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้าง หวังว่าเพื่อนๆคงจะสบายดีเนาะ สำหรับนกที่ตื่นเช้าก็รวยก่อน กินหนอนจนอ้วนเลย เพราะว่าจังหวะที่เขา break trend line ขาลงตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยที่เขา break trend line ขาลงไปเนี่ย เขาเบรกตอนอ่าเจ็ดโมง ซึ่งผมยังไม่ตื่น ทีนี้ผมตื่นมาก็ เก้าโมงกว่าแล้วอะถ้าเก้าโมงกว่าแบบนี้ผมจะเทรดยังไงได้บ้างเนาะ อันแรกเลยเดี๋ยวผมจะลองนี้ก่อน ประมาณสักเจ็ดเจ็ด เดี๋ยวผมรอดูตรงเจ็ดเจ็ดตรงนี้ก่อน อันนี้เจ็ดเจ็ดอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมจะรอดูเนาะผมจะรอดูตรงนี้หกสาม นี่ประมาณนี้ อาจจะประมาณหกสามหกสี่แถวๆนี้แถวๆกรอบนี้นี่หกสามหกสี่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็อ่ะสองจุดนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ ดูวอลลุ่มสิ อ่ะ อันนี้สิบสองชั่วโมงอ่ะถ้าวอลลุ่มสิบสองชั่วโมงเนี่ยผมก็ต้องรอประมาณสักตรงนี้ นี่ อ่าประมาณห้าเก้าถึงห้าสี่ถามว่าทำไมมันปกติผมจะดูเอ่อ value area high พี โอ ซี value area low แต่พอดีว่าสิบสองชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ วอลลุ่มมันอยู่แถวนี้หมดเลยแล้วมันใกล้กันอันนี้มันแค่ห้าร้อยจุดเดี๋ยวราคามันลงมาถึงปุ๊บผมใช้นับแท่งเอาเนาะ พอนับแท่งถ้ามันถ้ามันลงมาหลายๆแท่งแล้วอะเดี๋ยวผมจะหาจังหวะเข้า มันก็ อันนี้ก็แบบเบสิกธรรมดาเนาะเพื่อนๆ ทีนี้ตรงเนี้ยอ่าจังหวะที่เข้าสะอาดที่ผมรอดูเข้าเนาะเจ็ดเจ็ด หกสาม หกสาม หกสี่เนี่ยแล้วก็ตรงประมาณห้าสิบกว่าเนี่ยที่ตรงนี้มันมีอะไรรองรับบ้างนอกจากไอ้นี้ ตรงนี้ถ้าเขาลงมาอ่ะตรงนี้มันมี speed line ตรงนี้เส้นนี้ เดี๋ยวไอ้ของเมื่อวานเดี๋ยวลบทิ้งก่อนดีกว่า เฉียบ เอาใหม่ ตรงนี้ เจ็ดเจ็ดแล้วก็ตรงนี้ หกสาม อ่าแล้วก็ ไอ้วอลลุ่มอยู่ไหนวะ นี่ตรงนี้ อ่ะ พอพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมรอสามจุดนี้เนาะ ตรงนี้ มันจะมี speed line ตรงนี้ อ่ามันจะมี speed line ตรงนี้คุมอยู่ นี่ speed line เขาตีตรงนี้ไว้ให้ อ่ะ ตรงนี้มี speed line แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงที่เข้าตรงเนี้ย มันจะมีตัว trend line ตรงนี้เนาะ ตีจากหัวนี้ถึงหัวนี้ ปึ๊บ มาถึงตรงนี้ นี่ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ไอตัวข้างล่างตรงเนี้ย มันจะเป็น อ่ะ ถ้ามี ถ้ามี trend line ก็น่าจะประมาณตรงเนี่ย ตีจากตรงนี้ ถึงตรง อ่ะ ตีจากตรงนี้ถึงตรงนี้ แล้วก็จะมีเส้นยาวมาประคองมาเรื่อยๆเนี่ย เนี่ย ก็น่าจะแถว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 ไอ้ตรง value area high ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมรอประมาณสักสามจุดตรงนี้ คิดว่าเดี๋ยวเขาคงจะย่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตรงเนี้ยที่เขาส่งขึ้นไปเนาะ ถ้ากาง Fibo เอ่อ ข้างล่างต้องเป็น สามสิบแปดจุดสอง หกสิบเอ็ดจุดแปด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาย่อมาตรงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย่อมา หกสิบเอ็ดจุดแปด ย่อมา เจ็ดสิบแปดจุดหก เจ็ดสิบแปดจุดหก นี่สวยเลย อยู่แถวๆ หกสิบ กว่าตรงนี้ ก็เดี๋ยว น่าจะรอดูตรง เจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ ถ้าเขาไม่หลุดตรงนี้ก็ ก็จากตรงนี้ก็เล่นขึ้นไปก่อน เล่นขึ้นไปหาไฮเดิมก่อน แต่ถ้าตรงนี้เขา ไม่ ไม่มี พี เอ ไม่มีอะไร ไม่มีชักไส้อะไรเงี้ย ก็รอตรงโซนนี้ นี่ รอแถวๆเนี้ย หกสี่ เนี่ย เนี่ย หกสี่ หกสี่ถึงหกสอง ประมาณเนี้ยเพื่อนๆ ก็น่าจะประมาณนี้ ถ้า ถ้าหลุดก็มารอดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพราะตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนของ ตรงนี้มันก็จะมีแบบ อ่า trend line แบบองศาน้อยๆอยู่ตรงนี้ เวลาที่เขาเบรกเสร็จปุ๊บอะ ตรงนี้เขาเบรกไปเนี่ย คือเขาเบรกแล้วเขาบินเลย เขายังไม่ได้ย้ำเนาะ เดี๋ยวตรงนี้มีโอกาสที่มันจะมาย้ำตรงนี้ นี่แถวห้าสิบกว่า ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ ตอนเช้าที่ผมรอประมาณสาม รอเข้าบ่ายประมาณสามจุดนี้ ก็ นั่นแหละเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะ เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวมาดูอีกที คลิปมันจะได้ไม่ยาวมาก ก็เดี๋ยวมาต่อนะเพื่อนๆ ที่ตอนเช้าผมวางโซนไว้สามโซนเนาะ ก็คือตรงนี้เพื่อนเห็นปะ ตรงนี้เขาลงมาแตะ แตะเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ดีขึ้นไป อ่ะ แต่ว่าไม่พ้น trend line เนาะ อ่ะ ไม่พ้น trend line ไม่พ้น trend line เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็ย่อกลับมา แตะ trend line อีกรอบ แล้วก็ดีขึ้นไป ติด trend line ข้างบน แล้วก็ลูดลงมาใหม่ แล้วก็ดีกลับขึ้นไป อ่ะ ทีเนี้ย อันเนี้ยผมก็เลยว่าเออ อ่า วันนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันธนาคารหยุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ มัน ทำให้กราฟแบบเรียกว่าอะไรอะถ้าเพื่อนๆดูเรื่อง liquidity ผมสอนอะอย่างวันนี้คือมันสภาพคล่องของ liquidity อะมันต่ำมาก เพราะฉะนั้นอะราคาขยับนิดเดียวอะ เอ่อ เหมือนว่าออเดอร์มันมีนิดหน่อยอย่างเงี้ย มันทำให้ เอ่อ ราคามัน มันวิ่งเยอะ อาจจะเป็นเพราะว่า market maker หยุดหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันไม่มีคนรับออเดอร์เพื่อนๆเนาะ เวลาราคามันวิ่งไป match มันก็เลยวิ่งไกล ทีเนี้ยวันเนี้ยที่ผมว่าตอนแรกว่าจะเทรด แต่ว่าตอนนี้ผมว่าจะหยุดเทรดแล้ว เพราะว่าอะไร เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูจากต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ อ่ะคลิปจากคลิปที่แล้วเพื่อนๆ เทคนิคของโบรกเกอร์เพื่อนๆเขาจะมี Trigger stop loss จำได้ไหม Trigger stop loss นะเพื่อนๆเพื่อนๆมันวันก่อนมันดูกราฟไม่ปัจจุบันเนาะเพื่อนๆดูกราฟอันนี้ อันเนี้ยคือกราฟของเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นนะอันนี้คือเพื่อนๆดูนะไอ้จังหวะที่เขาลงมาต่ำสุดนี่คือเจ็ดสิบสามนะอันนี้กราฟของ เอฟ เอ็กซ์ ซี เอ็ม เนาะ สี่หนึ่งเจ็ดสามจุดสี่สี่ เนาะ ทีนี้เพื่อนๆมาดูโบรกเกอร์ โบรกเกอร์ A แล้วกัน โบรกเกอร์ A เนี่ยไส้ลงมา สี่สิบเอ็ด ประมาณอ่า สี่หนึ่งห้าศูนย์อ่าประมาณนี้ สี่หนึ่งห้าศูนย์ โบรก B เนี่ยลงมา อ่า สี่หนึ่งหกแปด ประมาณนี้ โบรก C เนี่ยลงมา สี่สิบเอ็ด ประมาณห้า ห้าสิบกว่าประมาณห้า ห้าห้าประมาณเนี้ย สี่หนึ่งห้าห้า อ่ะอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นโบรก C อันนี้เด็กๆเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเจอโบรก D โบรก D นี่คือผมบอกเลยว่าอันนี้แม่งเป็นเป็นแบบ มันเป็นเอ่อเรียกว่าการเคลียร์เคลียร์อ่าออเดอร์ของนักเทรดโดยตรงเลยคือเขาตั้งใจผมบอกเลยว่ามันมันระดับที่แบบว่าลากให้พอร์ตลากให้นักเทรดพอร์ตแตกเลยอันนี้เพื่อนๆดูเทคนิคนะผมขอปิดชื่อไปนะคือแม่งแบบ คือแบบ เรียกว่าอะไรเดียว เรียกว่าสัตว์สงวนมากๆอ่ะ คือผมไม่ผมผมไม่แปลกใจเลยถ้าเพื่อนๆที่เทรดในโบรกนี้จะพอร์ตแตกแบบเกือบทุกคน เพราะว่าอะไร ที่เขาลงมาเจ็ดสิบสามอ่ะโบรกนี้แม่งลากลงมาแบบ สามสิบสองจุดเจ็ด อ่ะคือ ถ้าเทียบกับของ เอฟ เอฟ ซี เอ็ม ที่มันเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามเนาะเจ็ดสิบสามเนี่ยมันลากลงมาอีก สี่พัน จุดประมาณนี้ อันนี้คือเขาแถมให้ สี่พัน จุดเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยว่าเพื่อนๆติด buy นี่เพื่อนๆจะแบบจะ พอร์ตเพื่อนๆจะหายแบบ โบก็จะปิดคำสั่งให้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจเพราะว่านี่คือเขารู้อยู่แล้วแล้วไอ้ตรงนี้เขาลากลงมาแบบเสียโครงสร้างเลยนะ จุดที่เขาลากลงมาประมาณสามสิบสองเนี่ย สามสิบสองเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูกราฟจริงเนี่ยสามสิบสองนี่มันลากมาตรงไหน นี่ ลากทะลุ low นี้กับเพื่อนๆซึ่งกราฟจริงมันย่อแค่นี้แต่ว่ากราฟของโบเขาจัดให้เนี่ยย่อทะลุตรงนี้ลงไปเพื่อนๆคิดดูดิ หลุดตรงเนี้ย พอร์ตเพื่อนๆสักกี่คนจะทนไหวอะไรเงี้ยโอเคก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเทคนิค เอส ซี บี S ถือว่าเป็นเทคนิค SBC ของโบรกคือเขาเขาเขา trigger stop loss ของนักเทรดในในโบรกเขาแต่คือเขาทำแบบเนี้ย ถ้าคนที่เทรดอยู่เนี่ยเขารู้ว่าที่อื่นเขาไม่ได้ทำอ่ะ นักเทรดก็ต้องหนีอยู่แล้วเพื่อนๆแล้วเขาก็ทำไงเขาก็รอคนใหม่ๆเข้ามาที่ไม่รู้เรื่องเข้ามาเทรดเนาะก็อันนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันนิดนึง จริงๆอ่ะ ถ้าตามแผนอ่ะตรงนี้มันแตะคือมันไม่หลุดตรงนี้ก็กลับขึ้นมา test ตรงนี้แล้วเดี๋ยวถ้ามัน break trend line ตรงนี้ได้ก็คือขึ้น ทีนี้ขึ้นไปผมก็มองที่เดิมเนาะก็คือตรงนี้ อ่ะก็มองอยู่ระดับประมาณนี้ ถ้าเขาเบรกตรงนี้ไปได้นะ ประมาณ เก้าสอง เก้าสาม ไม่ได้เขาก็ขึ้นข้างบนได้ ประมาณนี้ แต่วันนี้ผมอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้เทรดแล้ว เพราะว่าคือกราฟมันมันวิ่งแบบแปลกๆ เพื่อนๆนึกออกปะผมไม่อยากจะ <laughs> ผมไม่อยากจะมามาเสี่ยงตอนที่มันกราฟมันวิ่งแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาเบรกไปได้แล้วย่อมาไม่หลุดตรงเนี้ย ไม่หลุดอ่าตรงแถวๆเนี้ยแถวแถว trend line ตรงเนี้ย ก็ก็ buy ขึ้นไปได้เหมือนกัน แต่วันนี้อาจจะไม่ได้เทรดละ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะแบบหงุดหงิดเสาร์อาทิตย์ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวะพุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิกราสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นามามิ กราบนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ